แดงแบบนี้มงต้องลงแล้วค่ะกับ Black Edition สี่ ประตู แต่งแท้จากโรงงาน สี่ ประตู Black Edition มาพร้อมชุดแต่งแท้จากโรงงานภายนอกไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้า Piano Black ไฟหน้า แอล อี ดี Projector สติกเกอร์ด้านข้าง บันไดข้าง ซุ้มล้อ ล้อแม็กขอบ สิบแปด กันชนหลัง ภายนอกว่าหล่อแล้วภายในเลิศยิ่งกว่า มาพร้อมเบาะหนัง ปุ่ม push start พวงมาลัย multifunction พร้อมหน้าจอ touch screen สุดท้ายนี้โปรโมชั่นดีๆต้องมาในราคาพิเศษ อยู่ที่ เจ็ดแสน XXXX หรือเลือกใช้เงินออกรถอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่น นิดๆแปดสิบสี่ งวด ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างหรือทักไลน์สอบถาม L สอบถามโปรโมชั่น ถ้าสนใจถ้าไม่ว่าจะเป็นรุ่นนี้หรือรุ่นอื่นสามารถคลิกสอบถามได้นะคะ L นะคะ L สู้ทุกคันดันทุกเคสนะคะ สนใจคลิกลิงก์ด้านล่างทักหา L ได้เลยค่ะ L เป็นที่ปรึกษาของนิสสัน ช.เอราวัณนะคะ